สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนนะคะพบกับครูรักในชั่วโมงประวัติศาสตร์นะคะวันนี้เราจะมาทบทวนกันถึงเรื่องอิทธิพลการเข้ามาของอารยธรรมต่างๆนะคะทั้งอารยธรรมที่มาจากทางตะวันออกและชาติตะวันตกนะคะอารยธรรมจากชาติตะวันออกและอารยธรรมจากชาติตะวันตกโดยมีการจำแนกดังนี้นะคะลูกนะอารยธรรมตะวันออกเนี่ยมาจากประเทศจีนนะคะกับอินเดียส่วนอารยธรรมตะวันตกจะเหมือนกันค่ะลูกจะไม่มีการจำแนกนะคะไม่ว่าจะเป็นศาสนาหรือพระหรือภาษาก็จะใช้ภาษาศาสนาแล้วก็ สถาปัตยกรรมต่างๆทุกสิ่งทุกอย่างจะเหมือนกันหมดนะคะแต่อารยธรรมของ จีนและอินเดียจะแตกต่างกันออกไปค่ะลูกเราถึงจะต้องมีการจำแนกนะคะอารยธรรมตะวันออกออกเป็นประเทศจีนและประเทศอินเดียก่อนอื่นนะคะเดี๋ยวเราไปดูความหมายของคำว่าอารยธรรมนะคะและ การเข้ามาของอารยธรรมอินเดียกันนะคะลูกนะ ค่ะเด็กๆคะคำว่าอารยธรรมหมายถึงวัฒนธรรมที่มีการพัฒนาขั้นสูงนะคะทั้งทางด้านวัตถุและทางด้านจิตใจนะคะทำให้สามารถสร้างเสริมคุณภาพชีวิตให้มีความเจริญรุ่งเรืองทั้งทางด้านศิลปะวัฒนธรรมภาษาการนับถือศาสนาอาหารและการแต่งกายนะเดี๋ยวเด็กๆไปดูกันนะคะว่า เอ่ออารยธรรมนะคะ ที่เสริมสร้างคุณภาพชีวิตของเรานะคะได้แก่อะไรบ้างนะคะของที่มาจากประเทศอินเดียนะคะลูก ค่ะเด็กๆคะดูการเข้ามาของอารยธรรมอินเดียก่อนนะคะพระเจ้าอโศกมหาราชนะคะเขาคือกษัตริย์ของประเทศอินเดียนั่นเองนะ เป็นผู้ที่ส่งสมณะทูตเด็กๆคะคำว่าสมณะคือนักบวชทูตคือผู้ที่มาเชื่อมนะคะหรือมาเผยแผ่ศาสนานั่นเองนะคะ พระเจ้าอโศกเนี่ยได้ส่งสมณทูตก็คือพระนั่นเองอะเนาะ เดินทางออกมาเผยแผ่นะคะพระพุทธศาสนาในดินแดนสุวรรณภูมิ นะดินแดนสุวรรณภูมิก็เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเรานั่นแหละนะคะลูกนะ อาจจะจะอาจจะมาในทางของอะไรคะลูกมาทางบกหรืออาจจะมาทางทางน้ำเด็กๆดูเส้นทางนะคะ ใช้เส้นทางทางบกนะคะทางคอคอดกะ นะคะ หรือตะนาวศรีข้ามมายังฝั่งอ่าวไทยนั่นเองนะคะหลักฐานที่พบนะของอารยธรรมอินเดียคือพวกเครื่องแก้วอะค่ะลูก เครื่องแก้วลูกปัดต่างๆที่เป็นเครื่องประดับรูปสิงห์ที่ทำเป็นหินคาเนเลียนก็คือหินที่มันเป็นลวดลาย นะเป็นสีน้ำตาลที่เขาใส่กันที่ตลาดนัดเขาขายกันนะน้องนะที่มันเป็นกำไลข้อมือที่มันเป็นเหมือนเป็นลูกหินที่เขานำมาร้อยอ่ะอันนั้นอ่ะเขาเรียกว่าหินคาเนเลียนนะคะ เดี๋ยวจะมีภาพให้นักเรียนดูนะคะตะเกียง โรมันนะคะอันนี้คืออารยธรรมของอินเดียนะคะนอกจากนี้ยังจะมีการขุดพบจารึกต่างๆจารึกคืออะไรเด็กๆจำได้ไหมประยุกต์สู่วิชาประวัติศาสตร์เลยค่ะลูกนะคะที่เราเรียนในเรื่องของหลักฐานทางประวัติศาสตร์จารึกคือการทำให้ของแข็งเนี่ยมีร่องรอยลงไปนะคะในด้านในเรื่องของอักขระหรือตัวอักษรนั่นเองนะคะลูกนะ ยกตัวอย่างเช่นการใช้ภาษาบาลีสันสกฤตนะคะที่มาจากอินเดียนะคะลูกภาษาบาลีสันสกฤตเป็นภาษาที่มาจากประเทศอินเดียอันนี้คืออิทธิพลการเข้ามาของอารยธรรมอินเดียค่ะลูก อ่าอันนี้ไงคะภาพนะภาพหินคาร์เนเลียนนะเห็นไหมลูกมันจะเป็นลวดลายนะในตัวของเขาเนี่ยสวยมากเลยเห็นไหมคะ เนี่ยที่เอามาทำเป็นไอ้กำไลข้อมือนะคะ หินคาร์เนเลียน อ่าอันนี้เป็นตะเกียงโรมันค่ะลูกนะคะหลังจากที่อธิบายแล้วคุณนำภาพมาให้หนูดูนะคะว่าอันนี้คือตะเกียงโรมัน นะคะมาจากอินเดียอิทธิพลของอินเดีย นะคะ อ่าอันนี้เป็นอะไรคะเครื่องประดับนะสังเกตไหมว่ามันจะคล้ายๆกับลิเกละครนะลูกเนาะเครื่องประดับที่มาจากอินเดียนะคะลูกนะ ต่อไปนะคะในด้านของพระพุทธศาสนานะคะ ศาสนาที่อินเดียนำมาเผยแผ่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะก็ได้แก่ศาสนาพุทธและศาสนาพราหมณ์นั่นเองนะคะลูกนะซึ่งมีอิทธิพลต่อวิถีการดำเนินชีวิตของคนในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เอาง่ายๆเลยบ้านของเราเนี่ยนะคะเด็กๆเห็นไหมคะว่าบ้านเราเนี่ยนะมีทั้งศาลพระภูมิแล้วอะไรลูกอยู่ในบ้านที่นับถือศาสนาพุทธใช่ไหมคะเด็กๆรู้ไหมว่าศาลพระภูมิเนี่ยเป็นของศาสนาอะไร ศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะไม่ใช่ของศาสนาพุทธนะคะเออนะแต่มันเป็นความเชื่อที่เข้ามาในวิถีชีวิตของคนไทยแม้แต่ในอันรั้วในวังในพระในพระบรมมหาราชวังอะนะคะพิธีกรรมต่างๆของพระมหากษัตริย์เช่นเอ่อการจรดพิธีจรดนางคันแรกนาขวัญนะลูก แล้วก็พิธีเอ่อรับขวัญ ต่างๆเช่นพระองค์เจ้าทีปังกรตอนที่พระองค์ประสูติเนี่ยนะคะเออจะมีการลงอู่พิธีลงอู่เนี่ยเป็นพิธีของศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะลูก นะอันนี้คือเข้ามาใน มามีอิทธิพลในประเทศไทยของเรานะคะทั้งพุทธและพราหมณ์ค่ะลูกส่วนศาสนาพุทธเนี่ยนะคะเป็นศาสนาที่นะผู้นำของเราเนี่ยนับถือแล้วก็บรรดาอาณาราษฎรเนี่ยก็จะนับถือตามผู้นำนั่นเองนะคะอันนี้คือลัทธิอะไรคะลูกเถรวาทนะคะ ที่มีการเผยแผ่มายังผู้นำนะไม่มีการเผยแผ่ไม่เหมือนกับเอ่อมหายานนะมหายานนี่ก็จะไม่เผยแผ่ที่ผู้นำนะก็จะไปเผยแผ่ที่ราษฎรเลยนะคะอันนี้มันจะต่างกันนะคะลูก นะ ในด้านของศาสนาพราหมณ์และศาสนาพุทธนะคะ ที่เข้ามาจากเอ่อที่มาจากประเทศอินเดียค่ะลูก ต่อไปในด้านของภาษาเมื่อกี้บอกไปแล้วว่าเป็นภาษาอะไรคะลูกเมื่อสักครู่นี้บอกไปแล้วว่าเป็นภาษาอะไรคะ ที่มาจากประเทศอินเดียภาษาบาลีสันสกฤตนั่นเองนะคะ เอ่อเป็นภาษาที่มีรากศัพท์มาจากภาษาอะไรคะลูก มาจากภาษาของประเทศอินเดียนั่นเองนะคะแล้วก็เอามาใช้ในปัจจุบัน นะ ในประเทศไทยยังมีเลยภาษาบาลีสันสกฤตเนี่ยนะคะเช่นเมื่อก่อนพ่อแม่ของเราเนี่ยนะคะเราจะเรียกพ่อกับแม่ใช่ไหมภาษาไทยแท้เนี่ยจะเป็นคำเดี่ยวๆเนาะลูกเนาะ อ่าแต่ถ้าเป็นคำว่าบิดามารดาอย่างเงี้ยนะเป็นภาษาบาลีสันสกฤตแล้วใช่ไหมคะ อ่าต่อไปในด้านของสถาปัตยกรรมนะคะสถาปัตยกรรมก็คืออะไรลูกสถาก็คือสถานที่สิ่งปลูกสร้างอะค่ะลูกสถาปัตยกรรมสิ่งปลูกสร้างนะคะแล้วก็นาฏศิลป์ก็คือพวกการแสดงต่างๆนะคะวรรณกรรมก็คืองานเขียนอิทธิพลของอารยธรรมอินเดียต่างๆนะคะ ในเรื่องของศิลปะหรือสถาปัตยกรรมวรรณกรรมมักจะเน้นในเรื่องเกี่ยวกับพระพุทธศาสนานะน้อง นะเห็นไหมคะว่า ถ้าเป็นสถาปัตยกรรมที่เราเห็นกันก็เช่นโบสถ์วิหารเจดีย์ใช่ไหมคะ เออจะเป็นในรูปของพระพุทธศาสนาจะมีเทวดามีอะไรนะคะประดับ ในด้านของพระพุทธศาสนาแล้วก็จิตรกรรมฝาผนังเช่นเดียวกันค่ะลูกจะเป็นจิตรกรรมที่เขียนเกี่ยวกับพุทธประวัติของพระพุทธเจ้าวรรณกรรมก็เช่นเดียวกันนะลูกเนาะ ส่วนใหญ่จะเน้นในด้านของพระพุทธศาสนา นะคะ อ่ะอันนี้เป็นภาพที่ครูนำมาประกอบนะคะในด้านของนาฏศิลป์เด็กๆคะอันนี้คือละครนอกนะคะลูกคำว่าละครกับลิเกต่างกันตรงไหนคะน้อง ลิเกลิเกกับละครถ้าลิเกเนี่ยเขาจะใช้ชายเล่นชายหญิงก็เป็นหญิงใช่ไหมคะส่วนละครเนี่ยจะเป็นลักษณะเออ เป็นหญิงหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะถ้าเป็นตัวพระก็ยังใช้ผู้หญิงเลยลูกตัวนางก็ใช้ผู้หญิงนะคะอันนั้นคือละครจำไว้นะลูกละครจะต่างกับลิเกตรงนี้ลิเกเนี่ยชายเป็นชายหญิงเป็นหญิงใช่ไหมคะผู้แสดงแต่ถ้าละครนี่คือใช้หญิงทั้งหมดนะคะลูกจะมีตัวที่เป็นตัวตลกก็คือผู้ชายเท่านั้นนอกนั้นจะเป็นผู้หญิงหมดเลย นะคะละครค่ะกับลิเกนะคะมาจากประเทศอินเดียนะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือโขนนะคะน้อง นะมาจากวรรณกรรมเอ่อรามเกียรติ์นะคะลูกนะอันนี้เป็นภาพของโขนเด็กๆเห็นไหมคะส่วนเครื่องดนตรีได้แก่อะไรบ้างสังไงคะลูก นะคะสังที่เขาเป่าแล้วก็เอามาทำอะไรคะลูก อันนี้เป็นเครื่องดนตรีเนาะ สัง แล้วก็ฆ้องแล้วก็ปี่อันนี้เป็นของอินเดียนะเด็กๆจำไว้ด้วยนะมีในข้อสอบนะคะ ต่อไปนะคะอันนี้เป็นสถาปัตยกรรมแล้วเนาะภาพนี้สวยมากเนาะ เป็นพระราชวังแล้วก็พระราชเอ่อพระแก้ววัดพระแก้วนะคะ ที่อยู่ในเขตของพระบรมมหาราชวังนะคะงามไหมคะ พระบรมมหาราชวังแล้วก็วัดพระแก้วจะอยู่ด้วยกันนะคะที่กรุงเทพมหานครของเรา นะคะ เอ่ออันนี้เป็นภาพวัดพระแก้วนะคะลูกนะแล้วก็พระบรมมหาราชวังเด็กๆเห็นกำแพงเมืองไหมงามไหมคะสวยนะคะอันนี้เลียนแบบเอ่อวัดพระศรีสรรเพชญ ในสมัยกรุงศรีอยุธยานะคะ สรรเพชญปราสาทกับวัดพระศรีสรรเพชญนะคะ พระราชวังก็เลียนเลียนแบบ สรรเพชญปราสาทเนาะ ส่วนวัดพระแก้วก็เลียนแบบอะไรคะลูก วัดพระศรีสรรเพชญต่อไปค่ะ อ่าอันนี้เป็นวัดร่องขุ่นค่ะจังหวัดเชียงรายนะคะลูก เอออันนี้เป็นสถาปัตยกรรมนะคะ นี่แหละที่คุณรักบอกไงว่าจะมาจากพระพุทธศาสนา นะคะวิจิตรงดงามไหมอันนี้เขาเรียกอารยธรรมเลยนะ นะ มันลึกซึ้งยิ่งกว่าวัฒนธรรมมันสามารถสามารถที่จะประดิษฐ์นะคะหรือสร้างสรรสร้างสิ่งที่มันงดงามขนาดนี้ออกมาได้เนี่ย นะมันมาจากการคิดนะคะ ผ่านการคิดการกลั่นกรองที่ละเอียดมากนะคะทำให้สรรสร้างสิ่งที่งดงามอย่างนี้ออกมาได้เราเรียกว่าอารยธรรมนะเนี่ย นะคะพัฒนามาจาก วัฒนธรรม ต่อไปค่ะในด้านของอาหารของประเทศอินเดียนะคะ อ่าได้แก่อะไรคะแกงกะหรี่ไก่นั่นเองนะคะลูกนะเด็กๆคะมันจะมีไอ้เครื่องเทศฉุนๆนะคะลูกเน้นนะถ้าทางอินเดียเนี่ยจะเน้นเครื่องเทศถ้าทางจีนเนี่ยเดี๋ยวเราจะเรียนกันเรื่องเอ่ออารยธรรมของจีนเด็กๆจำได้ไหมที่เราเรียนผ่านไปอ่ะนะคะอินเดียน้องจำไว้เลยว่าเน้นเครื่องเทศค่ะลูก นะคะเครื่องเทศฉุนๆนะคะแกงกะหรี่ อ่าอันนี้โรตีมัตตบะเด็กๆคะโรตีมัตตบะกับโรตีธรรมดาต่างกันไหมต่างสิคะถ้าโรตีธรรมดาเนี่ยใช้แป้งถ้าโรตีมัตตบะเนี่ยจะใส่เนื้อเข้าไปด้วย นะคะ ทำกันหรือยัง แบบฝึกหัดนะคะเรื่องของอารยธรรมอินเดีย นะคะ ถ้าเด็กๆยังไม่ได้ทำนะคะให้เข้ามาทำด้วยนะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้แล้วนะคะหลังจากหนูดู YouTube แล้วนะเดี๋ยวเรามาเฉลยกันนะคะ เออถึงแบบฝึกหัดท้ายบทเรียนถึงอิทธิพลของอารยธรรมอินเดีย นะคะที่เข้ามาในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะลูกนะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน